สิบ เรื่องสุดยอดที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับมด อันดับที่สิบ พวกมันสามารถเย็บแผลได้ ด้วยวิทยาการทางแพทย์ที่ก้าวหน้าทำให้แผลเล็กน้อย เป็นแค่สิ่งที่ทำให้ระคายเคืองเท่านั้น ไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่ถ้าเราดันไปอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนาทางตอนกลางของแอฟริกา โดยที่ไม่มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลติดตัวไปด้วยเลย บาดแผลที่ว่านั้นก็อาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตได้ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที มีชนเผ่าบางเผ่า อย่างเช่นเผ่ามาไซ ที่อยู่ทางแอฟริกาตะวันออกก็กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ แต่พวกเขาก็ได้ค้นพบวิธีการปฐมพยาบาลแบบง่ายๆ โดยการมองหารังของกองทัพมด และจับมดตัวเชื่องๆออกมาสักสองสามตัว หลังจากนั้นก็ให้มันกัดที่ขอบทั้งสองข้างของบาดแผลให้เข้าชิดกัน แล้วก็จัดการหักส่วนของลำตัวพวกมันออกเหลือไว้แค่ส่วนหัว ซึ่งการปิดแผลโดยใช้ที่เย็บแบบชั่วคราวนี้ สามารถอยู่ได้เป็นวันๆเลยทีเดียว อันดับที่เก้า พระเจ้าสร้างมดขึ้นมาก่อนมนุษย์ อย่างที่รู้ๆกันว่ามนุษย์อย่างเราๆมีสปีชีส์ที่ถือว่าเป็นน้องใหม่มาก ถ้าเทียบกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มีวิวัฒนาการมาเมื่อประมาณ ห้า ล้านปีที่แล้ว ทีนี้ลองเอามาเปรียบเทียบกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ อย่างเช่นมดดู ซึ่งพวกมันก็เกิดเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีที่แล้วโน่น อันดับที่แปด พวกมันจัดพิธีศพให้กันด้วย มีเพียงสิ่งมีชีวิตไม่กี่ชนิดบนโลกใบนี้ ที่จัดแจงเรื่องงานศพของพวกเดียวกัน ด้วยความเคารพ นั่นก็คือมนุษย์ ช้าง และที่น่าประหลาดใจก็คือมด เมื่อมีมดตายอยู่ภายในรัง พวกมันก็จะทำการขนย้ายศพนั้นออกมาข้างนอก ด้วยเหตุผลทางสุขอนามัย เพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อโรคเหล่านั้น และแพร่กระจายไปทั่วทั้งรังของพวกมัน อันดับที่เจ็ด พวกมันสามารถโคลนตัวเองได้ พาร์ทิโนเจเนซิส เป็นการสืบพันธุ์รูปแบบหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องการการผสมพันธุ์ระหว่างไข่และอสุจิ ซึ่งผลพวงที่ได้ก็คือ ลูกที่เหมือนกับตัวแม่ทุกประการ ได้มีการค้นพบว่ามดพันธุ์อเมซอเนียน สามารถให้กำเนิดโคลนของพวกมันเอง และสร้างฝูงโดยไม่มีตัวผู้เลยสักตัวเดียว สิ่งที่พวกมันทำนั้น สะท้อนให้เห็นถึงตำนานของชนเผ่าอเมซอนที่แสนโหดร้าย ที่ไม่ยอมให้มีผู้ชายอยู่ร่วมกลุ่มด้วย อันดับที่หก พวกมันสอนมดเด็กๆให้ทำงาน ในฐานะที่เป็นสัตว์สังคมชนิดหนึ่ง ถือว่ามดมีระบบในการสร้างฝูงที่ก้าวหน้ามาก พวกมันจะต้องแน่ใจว่ามดงานที่รอดชีวิตมาได้ จะต้องถูกจัดกลุ่มให้ทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหาร การทำความสะอาด หรือแม้กระทั่งการดูแลไข่และตัวอ่อน สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือพวกมดงานไม่ได้เกิดมาพร้อมกับทักษะในการทำสิ่งเหล่านี้ แต่พวกมันได้รับทักษะต่างๆ ด้วยวิธีเดียวกันกับมนุษย์อย่างเราเราทำ นั่นก็คือเรียนรู้จากใครสักคนที่รู้ว่าต้องทำเรื่องพวกนี้ยังไง ซึ่งรูปแบบการสอนของมดครู ก็คือวิธีจับคู่สอนและให้ทำตาม อันดับที่ห้า พวกมันรู้จักวิธีทำเกษตรกรรม ก่อนที่มดนางพญาที่ยังเป็นตัวอ่อนจะย้ายออกไปจากรังที่มันเกิด มันจะต้องแอบเดินด้อมๆมองๆเข้าไปในสวนเพื่อหาเกสรของเชื้อราบางชนิดกลับมา ซึ่งเกสรพวกนี้นี่แหละจะกลายเป็นหน่ออ่อนที่มันจะต้องใช้ในการเริ่มต้นสร้างสวนของมันเองเพื่อเอาไว้เลี้ยงครอบครัวใหม่ อันดับที่สี่ พวกมันใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชและยาฆ่าเชื้อ ถ้าพูดถึงยาฆ่าแมลงแล้วล่ะก็ พวกมดก็ใช้มันในการทำสวนเชื้อราของพวกมัน คล้ายๆกับมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตาม สวนเชื้อราที่มดทำขึ้นมานั้น มักจะเป็นที่อยู่ของเชื้อราชนิดร้ายแรง ที่สามารถฆ่าเชื้อราที่พวกมันเลี้ยงอยู่ได้ และเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเชื้อราร้ายๆนี้แพร่กระจายออกไป มดก็จะกำจัดพวกมันโดยใช้แบคทีเรียที่ติดอยู่ที่หนังกำพร้าของพวกมัน โดยแบคทีเรียชนิดนี้จะสร้างสารต้านเชื้อออกมา ซึ่งสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราที่เป็นวัชพืชได้ อันดับที่สาม พวกมันเลี้ยงปศุสัตว์ด้วย มดไม่เพียงแค่เพาะปลูกพืช แต่พวกมันยังเลี้ยงปศุสัตว์อีกด้วย เพื่อเอาไว้ใช้ในการให้นม ซึ่งปศุสัตว์ที่ว่านี้ประกอบไปด้วยแมลง เช่นตัวเพลี้ย เพลี้ยแป้งซึ่งสามารถปล่อยของเหลวที่มีรสหวานที่เรียกว่าน้ำหวานฮันนี่ดิว มดจะทำการไล่พวกสัตว์นักล่าให้ออกห่างจากฝูงปศุสัตว์ของพวกมัน เหมือนกับมนุษย์ที่ไล่ต้อนวัว และเมื่อถึงเวลาที่พวกมันจะต้องเก็บฮันนี่ดิวจากสัตว์ที่พวกมันเลี้ยงเอาไว้ มดก็จะรีดนมพวกมัน โดยตบที่หนวดของพวกมันเบาๆ เวลาพวกมันอพยพย้ายรังไปอยู่ที่อื่น พวกมันก็จะเอาสัตว์เลี้ยงของพวกมันไปด้วย อันดับที่สอง พวกมันทำสงครามกันด้วย มดบางสปีชีส์อย่างเช่นมดอเมซอนที่มีวิถีชีวิตที่เหมือนกับชาวสปาร์ตาในตำนาน นั่นก็คือพวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยการสร้างสงคราม เพื่อเพิ่มจำนวนทาสและเพิ่มจำนวนแหล่งอาหาร โดยไปแย่งมดฝูงอื่นมา พวกมันจะทำตัวเหมือนกับพวกอัศวินยุคกลางเลย เวลาที่พวกมันอยู่ในรัง นั่นก็คือไม่ทำอะไรนอกจากชี้นิ้วสั่งบรรดาทาสให้นำอาหารมาให้ และทำการขัดเงาชุดเกราะของพวกมัน อันดับที่หนึ่ง พวกมันฝึกทาส ถ้ามองในภาพรวมแล้ว มดเป็นสัตว์ที่ขยันมากในความคิดของพวกเรา แต่ก็ยังมีมดบางสปีชีส์ที่ต้องอาศัยแรงงานทาสเพื่อความอยู่รอด และพวกมันก็จะเป็นฝ่ายก่อวอร์ดสงครามกับมดฝูงอื่นๆ เพื่อทำการขโมยดักแด้มาเพื่อฝึกให้พวกมันกลายเป็นทาสในช่วงทำการฟักไข่ โดยพวกมันจะไม่ออกหาอาหาร ไม่ป้อนอาหารตัวอ่อน หรือนางพญา หรือแม้กระทั่งทำความสะอาดรังของพวกมันเอง ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ถ้าเป็นสปีชีส์อื่นก็คงสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่มดพันธุ์นี้กลับมีอาวุธที่ร้ายแรงซ่อนอยู่ ซึ่งอาวุธที่ว่าก็คือ ความสามารถในการปราบปรามฝูงมดอื่น มดนักรบก็จะเข้าไปโจมตีรังของศัตรู และปล่อยกรดฟอร์มิกออกมาใส่มดที่เป็นทหารยาม ซึ่งกรดนี้จะทำให้ศัตรูตื่นตระหนก และสลายการป้องกัน ทำให้มันสามารถเข้าไปขโมยดักแด้ของศัตรูได้ อย่าลืม ถ้าคุณชอบ โปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจ โปรด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ